โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับ ผมฝึกฝีมือนะครับ ผมเล่นอ่ะ โอ้โห ผมฝึกเล่น สี่ วี สี่ ก็มาเล่น rank นะครับ เล่นมา สองสาม วันขึ้นโกไอวีเองนะทุกคน จะขึ้นแพทหนึ่งแล้ว อืม เดี๋ยวผมก็จะเล่น สี่ วี สี่ ดีกว่าให้ทุกคนไปกันเลย จัดไปอย่าให้เสีย โอเค อันนี้ผมก็เติมไปประมาณเท่าไหร่วะ สามสิบห้าหรือสามสิบสี่บาทนี่แหละครับ ผมก็ได้ตัวละครโจเซฟมานะครับ อืม โอเค ลืมซื้ออีกเป็นห้าร้อยมา
เงินมาเงียบ
ครับทุกคน เจอแต่บอทนะทุกคน
เลย อ่า
โอเคนะครับทุกคน
เรามึงเล่นล่ะ แต่มึงก็เล่นเหลาเดี๋ยวกูก็เล่นเหลาแต่เดี๋ยว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมต้องหามุมก่อนนะทุกคน เพื่อที่จะยิงมัน นะทุกคน นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  นะทุกคน เดี๋ยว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 นะชิบเฮ้ยผมเจอ ยิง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 ไปหนึ่งนัดนะครับ
เจอคนมา เดี๋ยว
หนึ่งนัดยิงไปหนึ่งนัดอีกครับ
เดี๋ยวว่าจะเจอคนอยู่นู้นนะ
ผมอยู่บ้านเขียวแล้วกัน
เออเจอแล้ว
ตามเพื่อนไปนี่แหละ จริงผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากค่ะ
มันว่าจะเจอคนนะครับตรงนู้น นะครับเราลบพวกมาก่อน
โอเค ตามมาไป
แม่งแม่งด้วย
โอเคนะทุกคน ผมก็จะ ผมก็เฉยเฉยเลยมาใกล้เพื่อนเลย
ลงล้างแล้วลงล้างแล้ว
ทุกคน คนมาคนมาคนมา ก็ดาวไปดิครับ โอ้โห
นั่นแหละวะ
ยิงหัวไปดิครับ เอ็ม ห้าร้อยอะครับ
ตายหนึ่ง
ขนาด
ได้หนึ่งคน
ปืนดีนะทุกคนเข้าหัวได้ไงอะทุกคนเข้าหัวได้ไงวะ
ไปเข้าไป ยิงมัน
อ๋ออ๋อไม่ยอมหลบนะไม่ยอมหลบนะครับ
ได้แล้วบอกพี่บอก
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะซื้อ ลูกซองแล้วกันนะทุกคน ก็มาดิครับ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  ตอนนี้ จะยิงปืนทำไมวะก็เสียกระสุนฟรีอ่ะ อ๋อจะเข้ามาทำไมวะ ผมผมได้ซองมาแล้วคุณ ก็มาดิครับซองนะครับทุกคน เอาซองอะครับ ผมใช้ซองนะทุกคน โอเคนะทุกคนแตกไปหนึ่งตัว แตกสองไปดิครับ ทุกคนโอ้มีคนล้าอีกแล้วอ่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิมีคนแย่งกระสุนอ่ะโอ้โห
น้องรักมันรักรัก
เก็บของก็มาดิครับ
รักรักรัก
เพื่อนดาวใช่ไหมครับเดี๋ยวแก้แค้นให้
ยังหัวยังคน
เดี๋ยวแก้แค้นให้เอง
ยังยิง
เดี๋ยวแก้แค้นให้
อย่าพูด
ฮึ เฮ้ยไม่ได้นะ คิดว่าจะทำอะไร ได้หรือ
มา
ก็แตกไปดิครับ ต่อไปผมจะซื้อ
เดี๋ยวมันกาวเสือดีวะ เดี๋ยวคนอีก
เอ เค แล้วนะผมชอบ เอ เค นะทุกคน โอเคงั้นผมจะทิ้งไอ้นี่ก่อนอุ๊ย
เก้าสิบ
โอเคได้ทุกคน
การลูกโซ่ และปืนนั่นเลยที่โดนใจ
ก็มาดิครับก็มาดิครับทุกคน
ใกล้ที่โดนเจียวตัวเดียวที่โดนใจไอ้ ไปเลยไป
โอเค ผมไม่มีอะไรจะ ใส่แล้วนะคุณก็ใส่ชุดนี้แม่งเลย โอเคหมวกก็เป็นหมวกนักดับเพลิง โอเคมีคนคิวหนึ่งตัวก็สวยพี่สวยไปครับ มันก็จัดไปดิ
เออ
ก็สวยพี่สวยจัดไป
เดียว
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชาร์จนะทุกคน
คนเลย
จะขึ้นไปชาร์จไม่ ชาร์จอะครับ โอ้ทุกคนมันไม่อยู่ข้างบน แสดงว่าผมก็ต้องลงไปข้างล่าง
รู้ไปเลยว่ารถ
เพื่อน มา จะ กับการรอคอยนะทุกคนมันกลัวพวกผมอะ หนีอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผมเจอว่ะเจอว่ะทุกคน ก็หัวแตกเลยเด็กครับ
อืมนาเร็วอีทอีทมาว่ะ กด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 เลย
ต่อไปผมจะเล่นจาก เอ เค เป็น เอ ดับเบิลยู แทนแล้วกันนะทุกคน มาดิครับอืม อ่ะไปกระสุนนะครับ โอ้ ขอบคุณนะที่ให้เกาะเพื่อน ใช้ เอ ดับเบิลยู กับซองนะทุกคน มา ต้องใช้ skill ของผมแล้ว อ่าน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 ่ามาซื้อไอ้วอลนะทุกคนผมจะดักอยู่ตรงนี้ ผมจะดักอยู่ตรงนี้แล้วก็ ก็ก็ตุ้มดาวหนึ่งเลยครับ แน่ใจนะ แน่ใจนะครับ ก็มาดิครับมาดิครับ
เอาไปไป
โอเค
ด้วยน้องด้วย
เอ ดับเบิลยู ชาร์จง่ายเลย ยังเหลือตัวเองไหมเนี่ย เอ ดับเบิลยู ชาร์จอะ
ไหนยิ่งเดี๋ยว นี้
ตุ้ม แตกเลย ใส่ไปเลยครับ
ได้เลยได้ แต่นั้นเปล่า
อยู่แล้วอะครับทุกคน
ตอนนี้เรื่องมาเลยเอาไปว่างมึงอะ
ได้มาสองก็เป็นสิบหก
เฮ้ย
โอเคกำลังโหลด
กูเลยเองนะ
โอเค เดี๋ยวผมขอรับรางวัลอะไร ให้เสร็จก่อนนะครับทุกคน อันนี้โอเค โอเค เดี๋ยว โอเคมา อันนี้อะไร เดี๋ยวผมมีสิบหกอันละ โอเคกิจกรรม จะรับบัตรแคน ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวสุ่มลัคกี้รอยอน อันนี้ก็ ตกเรือนะครับทุกคนมันจะตก โอเค ผมใช้ชุดนี้นะทุกคน โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ